เบิ่งวิธีเพิ่นแพ็ค แพ็คส่งขึ้นรถ แพ็คส่งขึ้นรถครับ มาแล้ว ยาวบ่นั่น ส่งขึ้นรถครับ แพ็คส่งขึ้นรถ พี่น้องเอ้ยครับ เอ้ย โอ้ เกือบดีดตาคนเฒ่าเจ้า นี่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับ อันนี้อีกรอบหนึ่งบ่นาย ได้พันครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา ขี่รถมาหั่นเด้
ออกไปเลย
เดี๋ยวแบ่งให้มันถุงหนึ่งเด้อ กระโดด ของหมกตัวสุกอีกเทื่อหนึ่งถุงใหญ่ ครับ แพ็ค
คือฮู้เวลาเหรอวะ
เฮ้ย ฮู้ตัวเนาะ มันจับเวลา
จับเวลา
พู้นน่ะ มันเอากล้องวิดีโอ กล้อง GPS เจืองเทิงพู้นน่ะ ลงมาเบิ่งคนงานเฮ็ดน่ะ พากันนั่ง
GPS คือใดบุ มันเอาอันนั้นโดรนมาอันที่ตรวจสอบเบิ่งเลยคือใด
ขี่โดรนตรวจสอบยิงกล้องมาแต่พู้นแล้ว แต่ค่ำพู้นแล้ว แต่บ้านพู้นแล้ว ครับผม ตัดแล้วก็เก็บมาสิแหละครับ ฮัลโหล มาแล้วไป อะโวคาโด อะโวคาโดมา กักมาแล้วไป อะโวคาโด อันนี้อะโวคาโดมากักมาแล้ว
עבודה?
เห็น
איפה? ביחד מוסך?
My friend, my friend, my friend Sham. เสร็จแล้ว โอเคครับ เนี่ยนะครับ การเก็บ
เช็ดยาเข้า เช็ด
เจ้าด่าเขาอยู่นี่ไม่ยอม
แกนายจ้างมาครับ เดี๋ยวเอารถโฟล์คลิฟต์ยก เดี๋ยวรถมาเอาครับ เดี๋ยวรถมาเอาพี่น้อง ครับ ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปนี้เก็บบล็อกเรียบร้อย พร้อมที่สิเลิกงานกันครับ ตาไหมก็มาเล่นนำหมู่ซื่อครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนช่องตาไหมพาลุยนะครับ สวัสดีครับ